วันนี้เรามาชมทุ่ง ชมข้าวค่ะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวแล้วก็พืชผัก คักขนาด บ้านข่อย
ลูกประคอนมันยุบอยู่
มา ไหน ดูนะ
พอทั้งหมด
นี่ที่นาเราเองมีทุกอย่าง everything หน่อมงหน่อไม้
อันลูกประคอนะ
ปลาอะไรนะปลาช่อนเหรอโอ้เจ๊ต้นอะไรนี่
ต้นอันนั้นเด้ต้นกระเทียม
อ๋อต้นผงชูรสน่ะเหรอ อู้ ทำไมยอดมันใหญ่ขนาดนี้
ลูกประคอถ้ามันยุบ
โอ้โห
อันตูถ้ามันซ้อนเอาไว้เถอะ
โอ้ปลาช่อน ลูกปลาช่อนทุกคน ภาษาค่อยว่ามันบอน โอ้เต็มเลย โอ้ต้นผงชูรสอันนี้ค่ะ ปาดยอดใหญ่มากทุกคน ดูปูด ต้นผงชูรส
ถ้าจะทำงานมันมีหนอน
โอ้โหดู อะไรนะ ไอ้มักแตงโมมักบวบ
แม่อยู่ตรงนี้ต้องลองเลย
ได้อยู่ใช่ไหมโอ้นี่ไงน้ำมันก็เต็มอยู่นี่ฝนตกฝนเพิ่งหยุดนะทุกคนนะ
ต้องลอง
ต้นผักกระเดานะอันนี้ผักสะเดา ที่นาเราอ่ะมีทุกอย่างให้กินนะทุกคนต้นมะเดื่อเนาะมันเป็นหรือยัง
เป็นตลอด
โอ้ยไปดูมะเดื่อปะทุกคน ที่เราเคยถ่ายให้ดูปีกายนี่
มันหมดแล้วมั้งไม่ได้มี
ฮะเอามันก็ต้องเป็นใหม่ไม่ใช่เหรอมะเดื่อ ไม่ใช่มันกำลังเป็นลูกเล็กๆบ่ เราต้องอนุรักษ์ไว้ได้มะเดื่อนะมันไม่ค่อยมีเลย เรามาชมทุ่ง หอมเอ่ยหอมกลิ่น อย่างก็ <laughs> หอมดอกกระถินใช่ไหม <coughs> รวยริน
ไม่น้ำอยู่
โอ้มันก็พอมีอยู่น้ำอ่ะอย่างน้อยมันก็ได้อยู่ก็โอเค
ไม่น้ำอยู่ ได้อยู่
โอ้
ไม่รู้ต้องล่องอยู่นะมัน
เนาะพอได้อยู่เดี๋ยวตกคะนาซะแล้วเนาะ เราหวานเอานะคะทุกคนนาข้าว
วันปูมันไม่ไปน่ะ เอาปูนไปเสื้อนี่งามเลย
เออเนี่ยไหมมันพอดีน้ำได้น้ำดีมากเลยจ้ะ
ให้น้ำอยู่เลย
สวดยอดสวดยอดทุกคน
ตกมาอีกสักหน่อยนี่ก็ได้เต็มเลย
เนาะ มาชมทุ่ง ที่นาของเราอ่ะวิวสวยนะทุกคน ภูผาขาวนะคะตรงนี้ละเป็น ภูผายนนั่นแหละค่ะ ที่เนี่ยเป็นภูผายน แต่ว่า บ้านเราอ่ะ ข้างหน้ามันจะเป็นภูผาขาวแถวๆนี้แหละผาขาวเนี่ย แถวเนี้ย เวลาหน้าแล้งมันจะออกเป็นสีขาว
เอ้าเฮ้ยใหม่พี่นำไป
ภูผา นะคะ นี่ต้นมะเดื่อเด้อ ฝั่งนู้นก็จะปลูกกล้วยปลูกอะไรนะคะโน่น โอ้ยขาดูป่าค่ะต้นขา มีมานานละ นี่ค่ะเถียงนาเราก็อยู่ข้างหน้านี่ต้นมะเดื่อค่ะโอ้ยมะเดื่อยังเป็นโอ้ยลูกเล็กๆจะเอาหน่อยดีแล้วก็เอาไปกินกับลาบตอนเย็น โอ้ยมะเดื่อแม้ทุกคนลูกเล็กๆป๊าด
ไม่มีลาบเลย
นี่ เราไม่ทิ้งเด้อทุกคนเราจะอนุรักษ์ไว้เพราะว่ามันจะลูกเล็กๆพอดีกินกับลาบ หลายๆแท้ โอ้ยอ่ะโอเคเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายแบบ ต้นมะเดื่อต่างหากโอ้นี่กำลังลูกเล็กๆอ่ะทุกคนกินกับลาบกินกับเมี่ยงนะ รสว้ายสุดยอดสุดยอด
ก็มือที่ได้หมด